สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับสำหรับอ่าช่อง TESTX CH นะครับผม วันนี้ก็ผมจะมาทำคลิปนะครับ อธิบายเกี่ยวกับอ่าคริสตัลธาตุนะครับผม ก็มีหลายคนนะครับก็สงสัยกันนะครับ ขอเข้ามานะให้ทำคลิปอ่าเกี่ยวกับคริสตัลธาตุหน่อยครับ ได้ครับผมวันนี้ผมก็ไปศึกษามาแล้วนะครับผม ก็กว่าจะหาได้ก็ใช้เวลาอยู่นะครับ นานพอสมควรเลยนะ นานมากแล้วนะครับ เนี่ยที่ผมหาน่ะเพราะเพจมันล้ามากเลยนะครับ แบบนานแล้วนะครับผม ก็เพิ่งจะหาเจอนะครับ ตอนนี้ก็ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับผม ก็เริ่มแรกผมจะอธิบายเป็นการทำอาวุธก่อนนะครับ ก็จะเป็นการขึ้นอาวุธนะครับ เมื่อเราขึ้นอาวุธทองนะครับ มันจะมีการใส่ธาตุนะครับ ให้อาวุธนะครับ ก็คือการเสริมธาตุนั่นเองนะครับ ก็ในการเสริมธาตุก็จำเป็นต้องมีนะครับคัมภีร์ตัวนี้นะครับ คัมภีร์อัปเกรดธาตุนะครับ เพื่อไปปลดล็อกธาตุในอาวุธของเรานะครับผม ก็คือมันใช้ตรงไหนวะ เดี๋ยวผมน่าจะอยู่ในนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องอยู่ในเนี่ยเนี่ยครับเปลี่ยนธาตุอะเนี่ยมันจะให้เลือกนะครับ พอ พอเรา พอเราขึ้นกาตาทองแล้ว ถ้าเราอยากได้ damage ธาตุเราต้องเปิดนะครับ ต้องเปิดธาตุให้อาวุธนะครับ ก็จะมีอ่าหลายธาตุนะครับ มีประมาณห้าธาตุนะครับ ที่มันขึ้นสี่เพราะผมยัดไปแล้วนะ เพราะผมยัดชีวิตไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาอธิบายแบบธาตุธาตุไหนชนะธาตุไหนธาตุไหนแพ้ธาตุไหนนะครับ ก็แบบทำอาวุธธาตุนี้มาควรไปตีม่อนธาตุไหนครับ ถึงจะได้ damage ที่ดีที่สุดนะครับผม ก็คลิปนี้มีอธิบายนะครับ ก็ไปรับฟังกันเลยนะครับผม ก็ผมจะอธิบายเป็นธาตุแรกก็คือธาตุที่ผมใช้อยู่นะครับผมก็คือธาตุแห่งชีวิตนะธาตุแห่งชีวิตเนี่ยก็จะเป็นธาตุที่ดีนะครับ เป็นธาตุที่พิเศษนะครับ ก็สามารถธาตุชีวิตเนี่ยจะชนะทุกธาตุเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟน้ำแข็งพื้นดินหรือความตายนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิ มันชนะได้ทุกธาตุนะครับผม ยกเว้นธาตุตายนะ ก็คือ ก็คือ อ่า monster นะครับ ที่มีธาตุ ชีวิตนะครับผม เรา ถ้าเราทำ เอ้ยไม่ใช่ดิ ขออภัยนะครับ monster ที่มีธาตุความตายอ่ะ อ่า ค่อยๆฟังนะครับ monster ที่มีธาตุความตายอะครับ ถ้าเราทำอาวุธธาตุแห่ง ชีวิตอย่างเงี้ย ถ้าเราไปตี monster ที่มีธาตุความตายครับ damage เราจะได้เป็น damage ที่ สูงที่สุดและดีที่สุดนะครับผม ก็คือ ธาตุชีวิตอะครับ แบบ อาวุธธาตุชีวิตอะเอาไว้ตีเอาไว้ตีธาตุความตายโดยเฉพาะเลยครับ แบบตีแล้วแรงแรงจัดเลยครับ แต่ไม่ใช่ว่าตีธาตุอื่นไม่แรงนะ ตีธาตุอื่นแรงหมดครับผม เพราะมันชนะทุกธาตุนะ แต่มันแพ้ธาตุตายอ่ะ ก็คือแบบ ถ้าแบบ monster มันมันแพ้ธาตุไหนเราก็ให้ทำอาวุธธาตุนั้นนะครับผม งงปะแบบถ้า monster มันมันแพ้มันแพ้ธาตุธาตุมืดเนี่ย เราก็ทำแบบธาตุ ธาตุชีวิต ไปตีนะครับ เอ้ย ผมอธิบายสับสนงงปะ เพราะมันย้อนแย้งนะครับ ไอไอไอธาตุเนี่ย จะอธิบายให้เข้าใจก็จะยากหน่อยนะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับ ถ้าเราแบบ ทำอาวุธธาตุ ธาตุชีวิตเนี่ย อ่า ถ้าเราอยากได้ damage แบบแรงๆก็เลยก็เราเราก็ต้องไปหา monster ที่มีธาตุความตายนะครับ เพื่อที่เราจะทำ damage อ่าธาตุได้สูงสุดนะครับผม อ่า แบบนี้จะเข้าใจง่ายกว่าเนาะ ครับผม ต่อไปก็จะเป็นธาตุแห่งความตายนะ ธาตุแห่งความตายก็จะเป็นธาตุที่ไม่ต่างจากอ่าธาตุแห่งชีวิตเท่าไหร่นะครับ เพราะมันชนะทุกธาตุเลยนะครับสำหรับธาตุแห่งความตาย ธาตุแห่งความตายเนี่ย ถ้าเราแบบ อ่า ถ้าเราทำอาวุธเอ่อยัดธาตุแห่งความตายนะครับผม ถ้าเราอยากได้ damage ที่แบบดีที่สุดและแรงที่สุดเราก็ต้องไปหา monster ที่เป็นธาตุชีวิตนะครับผม เพราะธาตุแห่งความตายชนะทุกธาตุนะครับ แต่แพ้ธาตุชีวิตนะ อ่า เราก็ถ้าเรายัด ยัดยัดอาวุธของเรานะ เป็นธาตุความตายใช่ปะเราก็ไปหา monster ที่เป็นธาตุชีวิตนะครับ เพื่อแบบ เวลาเราตีธาตุแห่งชีวิตเนี่ย มันจะแรงขึ้นนะครับ แบบแรงแรงสุดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอ่าธาตุผืนดินนะครับผม อ่าธาตุผืนดินเนี่ยมันซับซ้อนหน่อยนะครับผม แบบมัน damage แบบมันไม่เท่ากันนะ สำหรับสำหรับธาตุชีวิตนะธาตุชีวิตนะครับผม ก็ถ้าจะทำ ถ้าสมมุติเราอ่าทำอาวุธของเราอ่ะ ใส่ใส่ธาตุพื้นดินใช่เปล่า เราต้องหา monster นะครับธาตุน้ำแข็งนะครับ เพราะเพราะธาตุชีวิตอ่ะไอ้ธาตุพื้นดินนะครับ มันมันชนะมันชนะธาตุน้ำแข็งนะ ถ้าเราทำอ่าอาวุธของเราเป็นธาตุพื้นดินนะครับ ให้เราหา monster ที่เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับผม มันมันมันจะทำให้เราตีตีแบบตีแรงนะครับผมตีแรงขึ้นนะ อ่าโอเค แต่แต่ถ้าไปตีธาตุเดียวกันอย่างนี้นะครับ มันจะ damage damage drop นะครับ damage ธาตุ drop นะ ถ้าไปตีธาตุเดียวกันนะครับ damage damage ธาตุ drop นะครับผม อ่า แต่ธาตุอื่นก็จะมีแบบถ้าไปตีพวกเอ่อธาตุไฟธาตุความตายธาตุชีวิตเนี่ยมันก็จะเป็น damage แบบ ไม่แรงมากนะครับก็ไม่ถือว่าแรงมากนะครับ อ่า มันมีมันมีข้อเสียเยอะนะครับก็คือแบบตีไม่สุดนะครับผมสำหรับธาตุอ่าพื้นดินนะ มันเจาะมันเป็นธาตุเจาะจงธาตุมอนนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นอ่าธาตุไอซ์เย็นนะครับผม ธาตุไอเย็นธาตุไอเย็นเนี่ย อ่าถ้าสมมุติเราทำอาวุธอ่าธาตุไอเย็นมานะครับผมให้เราไปเลือกนะครับ monster ธาตุไฟนะครับผมอ่าถ้าเราไปตี monster ธาตุไฟอ่ะ damage ธาตุเราจะแรงสุดนะครับผม ถ้าไปตีมอนธาตุเดียวกันอ่ะธาตุถ้าเราทำอาวุธธาตุไอเย็นไปตีมอนธาตุไอเย็นนะครับ damage มันก็จะเขาเรียกอะไร damage ธาตุจะตกนะครับแบบ damage ธาตุต่ำนะครับผมจะเป็น damage ธาตุที่ออกมาต่ำนะ ก็ถ้าไปตีแบบพวกธาตุเอ่อ อะไรอะพื้นดินชีวิตความตายอะไรเงี้ยมันก็ damage สูงขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ไม่ได้สูงมากนะแต่ถ้าอยากให้สูงจริงๆก็คือต้องไปตีมอน ธาตุไอ้นี่นะครับธาตุธาตุไฟนะ อ่าต่อไปก็จะเป็นธาตุสุดท้ายนะครับก็คือธาตุไฟนะครับผม คริสตัลแห่งเปลวไฟนะครับคริสตัลแห่งเปลวไฟอ่ะถ้าสมมุติเราทำอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อาวุธของเรานะถ้าเราทำอาวุธของเราแล้วยัดธาตุอ่าธาตุไฟลงไปนะครับผม ให้เราไปหา monster เอ่อธาตุผืนดินตีนะครับผมเพราะธาตุธาตุไฟเนี่ยตีธาตุผืนดินแดงนะครับผม แต่ถ้าตีธาตุเดียวกันก็ damage จะ drop drop นะครับ damage จะ drop นะ ถ้าไปตีธาตุพวกธาตุน้ำแข็งธาตุความตายธาตุชีวิตเนี่ยมันก็จะมี damage ขึ้นมานิดหน่อยนะแต่ไม่สูงมากนะครับอ่า ก็คือสาม สามธาตุเนี่ยยังมีข้อบกพร่องเยอะเกินไปนะครับผมก็เลยไม่แนะนำนะ แต่ถ้าเราฟาร์มพวกมอนแบบเจาะจุดแบบที่เรามีจุดฟาร์มประจำอยู่แล้วเราสามารถเลือกได้นะครับเลือกเลือกสายได้เลยนะอ่าถ้าเป็นจุดฟาร์มประจำของเราอ่ะสาม สามธาตุเนี่ยเพราะมันเป็นธาตุเจาะจงนะครับ ก็คือธาตุฟาร์มตาม map นะครับแบบ ทำ damage ทำ damage ได้ตามธาตุอ่าตาม map ธรรมดานะก็คือแต่ธาตุธาตุอ่าความตายกับธาตุชีวิตเนี่ยมันเป็นธาตุฟาร์มในดันพวกอ่า dungeon อาร์ วี จี นะครับ เพราะมันใน อาร์ วี จี มันจะเป็นธาตุชีวิตกับอ่าธาตุความตายนะครับส่วนใหญ่นะที่ผมเห็นนะอ่าเขาก็เลยทำกันมานะครับเพราะมันใน dungeon อาร์ วี จี อ่ะมันได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะครับผม ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผม ก็ไม่มีครับธาตุไหนแบบธาตุที่ดีๆอ่ะที่เขาใช้กันนะครับ ก็จะเป็นก็จะเป็น ธาตุนะครับชีวิตกับความตายนะเห็นปะน่ะมีเยอะเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถ้าอยากให้แบบใช้ยาวๆก็ก็แนะนำเป็นธาตุความตายกับธาตุชีวิตนะครับ เพราะธาตุอื่นก็จะไปฟาร์มตามแมปอย่างเงี้ย ควรหาที่เจาะจง ถ้าจะมีที่ประจำเงี้ยเราสามารถทำได้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ทุกคนแล้วแต่ความชอบคนนะครับ แต่ถ้าถ้าถ้าถามว่าธาตุไหนใช้ยาวๆได้เลยก็คือธาตุชีวิตกับธาตุความตายนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดคริสตัลธาตุนะครับผม ก็ มีประมาณนี้นะครับผมก็คือแบบถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมในคอมเมนต์นะ เอาผมเดี๋ยวผมจะแวะมาตอบนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับวิดีโอของช่องผมนะครับผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ